กราบสบายดีและสวัสดีพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกๆท่าน มื้อนี้เนาะมาอยู่กับบ่าวลุยคนเก่าคนเดิมอีกแล้วพี่น้องเอ๋ย เป็นจังได๋เนาะพี่น้องอากาศช่วงนี้เนาะบ่ว่าจะเป็นอยู่ทางเมืองลาวเมืองไทยว่าเป็นอะไรแด่ว่ายังมีฝนตกบ่หรือว่าฟ้าแดดหรือว่าอากาศก็หนาวแล้วบ่เนาะพี่น้องสำหรับอยู่บ้านบ่าวลุยช่วงนี้อากาศก็ค่อนข้างจะเย็นๆหนาวๆแด่แล้วเนาะเพราะว่าตอนเช้าก็เห็นมีน้ำหมอกแล้วทุกคน ซึ่งว่าเป็นสัญญาณเตือนนะก้าวเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วเนาะทุกคน เป็นจังไดก็รักษาสุขภาพกันเด้อเนาะสำหรับบ่าวลุยช่วงนี้ก็ อาการบ่ค่อยดีเนาะก็เป็นหวัดเป็นไอทุกคน เพราะว่าอากาศก็มีการเปลี่ยนแปลงหลายเนาะทุกคนเนาะบุญละร้อนบุญละหนาวก็เฮ็ดให้สุขภาพเอ่อรับมือบ่อยากทันปานใดเนาะทุกคนก็เฮ็ดให้มีเอ่อเป็นหวัดเป็นไอเป็นธรรมดาเนาะ สำหรับเรื่องราวในมื้อนี้เนาะบ่าวลุยจะพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชม ถนนขึ้นเขาในเมืองไทยทุกคน ซึ่งว่าเป็นถนนอยู่ในต่างจังหวัด ของเมืองไทยว่ามันจะสวยงามอลังการส่ำใดแด่และเราจะไปเบิ่งว่าเนาะความรู้สึกของคนลาวที่เพิ่นเห็นถนนขึ้นเขาอยู่ในเมืองไทยว่าเพิ่นจะมีความรู้สึกตะลึงตกใจแนวใดแด่เนาะและกะถนนดังกล่าวเนาะว่าจะเป็นถนนลาดยางบ่ทุกคนแล้วก็จะมีจักเลนเนาะแล้วมันจะเป็นโค้งหรือว่าขึ้นเขาชันส่ำใดแด่เนาะและก็อยู่ในระหว่างทางเนาะว่าจะมีอันใดแด่เฮ็ดให้เราตื่นตาตกใจเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวเราจะเบิ่งอยู่ในคลิปนี้แหละเนาะ ก่อนอื่นบ่าวลุยก็ต้องขอขอบใจและก็ต้องขออนุญาตเด้อเรื่องราวดีๆเนาะจากบาวโบโซล่าเสียงแคนลาวทุกคนที่เพิ่นได้ไปถ่ายบรรยากาศถนน ขึ้นเขาอยู่ในต่างจังหวัดของเมืองไทยทุกคนว่ามันจะสวยสดงดงามส่ำใดและก็แตกต่างจากถนนอยู่ในกรุงเทพ แนวใดได้เนาะทุกคนเนาะเอาเนาะทุกคนเพื่อบ่เป็นการซักซ้าเสียเวลาเฮาไปเบิ่งไปชมพร้อมๆกันเลยเนาะแล้วเราจังมารวมกันหลังจากที่รับชมวิดีโอนี้จบไปนะทุกคนไป ไปเบิ่ง
มาเนาะ
นี่คือสะพานห้วยน้ำขุนบ่าวไก่เดี๋ยวเราจะเดินทางต่อเพื่อจะขึ้นเขาเดี๋ยวเด้อที่บ่าวไก่เอ๋ย
เด้อทุกคนเด้อ
อ่าสิขึ้นเขาอีกแล้ววะนี่
ขึ้นไหล่เขาเลียบเขานี่จะเป็นเส้นทางธรรมชาติสวยงามอีกเส้นทางหนึ่ง
โอ้ยถนนของไทยนี่เนาะ
แม่นแล้วโอ้ย
ที่จะเชื่อมต่อไปอุตรดิตถ์ไปพิษณุโลกเนี่ยไปทางภาคเหนือของประเทศไทยไปเชียงใหม่ไปเชียงราย
โอ้
ไปทางนี้ก็ได้แม่นบ่
อุตรดิตถ์ไปจังหวัดแพร่นะไปทางนี้ได้ส่วนมากพี่น้องภาคอีสานเข้าไปทางเหนือจะไปทางนี้แหละมันจะอยู่ระยะใกล้กว่าบ่าวไก่ถามมาจาก
อ๋อพี่น้องเอ๋ย
แม่นบ่
ขอนแก่นนะมาจากจังหวัดเลยนะบ่าวไก่นะ
โอ้ถนน
โอ้
ต่างคนก็ถือว่าต่าง
ขึ้นเขาเนาะ
จะ หาเส้นทางที่เขาใกล้ที่สุด
แม่น ก็ยอมรับอ่าหนทางถนนหนทางประเทศไทยไปทางไหนก็ได้เนาะแล้วแต่ผู้คนหรือว่าเพิ่นสะดวกไปทางใดเลือกเส้นทางใดเนาะโอ้เนาะ
เชื่อมต่อกันได้เบิดบ่าวไก่เส้นทางนี้นะบ่าวไก่นะมีจุดแยกหลายอย่าง
เออ โอ้ ขึ้นเขาโอ้
โอ
โอ้พี่น้องเอ้ย
้ยพี่น้องเอ๋ย
ขึ้นเขาอีกแล้วเด้อบัดนี้เด้อ โอ้ ถึงยอมรับว่าจังหวัดอ่าเพชรบูรณ์นี่ มีแต่ภูเขาเนาะหมู่เนาะมีแต่ภาพธรรมศาสตร์ยังสวยสดงดงามอยู่เนาะพี่น้องเนาะยังอุดมสมบูรณ์ไปด้วย
โอ้สุดยอดเลยพี่น้อง
ป่าไม้ หรือว่าภูเขาเนาะพี่น้องเนาะ
บอกไก่เห็นแล้วเป็นยังไง
ป่าตื่นหูตื่นตาหลายพี่น้องเอ้ยครั้งแรกครั้งแรกของในของชีวิตอีกแล้วพี่น้องว่า บ่หมู่เอ้ยที่ไหนมาเยือนจังหวัดเพชรบูรณ์
เล่นพันกันเลยเบาไกลกระไดพี่น้องนี่คืออีกหนึ่งเส้นทางพี่น้องเส้นทางหมายเลขสิบสองเส้นทางหมายเลขสิบสองเป็นเส้นทางเอเชียพี่น้องเอ้ยเป็นเชื่อมต่อระหว่างภาคตะวัน
อืมฮะ เออ
เอ่อภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทยนะพี่น้องนะเนี่ย
เขา เขายังอยู่อ่าถนนหมายเลขสิบสองอยู่เป็นบ่บ่บ่
ตอนนี้ยังอยู่ในถนนหมายเลขสิบสองบาวไกลเพราะว่าถนนเส้นนี้มาจากคุณนะพี่น้องอำเภอเมืองมุกดาหารไปสิ้นสุดอยู่ที่จังหวัดตากบาวไกล
ถนนหมายเลขสิบสอง อ๋อพี่น้องถนนขึ้นเขาเมืองไทยเนาะเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ๋ย
โอ้นี่คือ
นี่คือหิน
โอ้
ป๊า ดตัวนี้โอ้ยพี่น้องเอ้ยสะอ่อนเลยไอ้สะอ่อนแห้งเลยเบาบ่เลย
เป็นอีกแล้วบาวไกลเป็นอีกแล้วบาวไกล
เห็นภูเขาป่าใหม่พี่น้องเอ้ยสำหรับอุดมสมบูรณ์แท้ๆ
บอกเคยเห็นที่ภูเขาและป่าใหม่นะป่าใหม่นะ
อ่าทั้งบ้านเบาไก่ทั้งบ้านเบาไก่นี่บ่
โอ
ทั้ง้บ้านอ่า
เป็นพื้นที่ที่ภูเขา
จังหวัดเบาไก่บ่มีบ่มีภูเขาเป็นเป็นพื้นที่ท่องเที่ยงทางสะหวันนะเขต
นี่บาวไกลนี่อีกรูปนี้
โอ้โห
ว้าวพี่น้องเอ้ย จะมาสวยสดงดงามนี่พี่น้อง
โอ้พี่น้องสุดยอดเลยเนาะเป็นถนน ลาดยางเรียบเนียนกริบเลยเนาะ
พี่น้องเอ้ย
จากมากให้เป็นน้อยลดผ่อนความ หนักให้เป็นเบา
นี่เด้อนี่เด้อพี่น้องเอ้ยถ้าผู้ใดแวะเวียนมานี่มีของป่าขายพี่น้องเอ้ยคือเห็ดเพาะ
เห็ดเพาะนี่พี่น้องเอ๋ยเก็บ
เพาะเห็ดเพาะ
เห็ดเพาะ
จากป่า
เก็บจากป่า
ทั้งนั้นเลยนี่คือถนนเลียบภูเขาบ่าวไก่
ว้าวพี่น้องเอ้ย
เพิ่นสร้างอะไรอย่างไรบ่าวไก่บางนี้
แม่นเพิ่นเอาขึ้นมาได้จังได
อ่า
โอ้สร้างนี่คือสิหลายปีขนาดซ้ำสิสร้างแล้วนี่พี่น้องเอ้ยเพื่อที่สร้างเสร็จ
ถือว่าพบพบความยุ่งยากในการก่อสร้างอย่างหลายเด้บ่าวไก่นี่
แม่นการก่อสร้าง เพื่อเอาหินเอาแห่เอาหยังขึ้นมาได้นะพี่น้องเนาะ เพื่อรถจะขึ้นมาได้เพื่อจะเจาะหินอีก
เป็นผาหินเนาะ
ทะลุหินอีก ปาระเบิดหินอีก
อ่าพี่น้องเอ้ย
แม่นพี่น้องเพื่อจะให้เฮาอ่าประชาชนได้เดินทางแบบสะดวกสบาย แบบบ่มีอุปสรรคเลย
โอ้
โอ
ว้าพี่น้องเอ้ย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 
้
อู้
ตอนนี้เราก็อยู่ในที่กิโลเมตรที่สามร้อยสี่สิบสี่บาวไก่บนถนนหมายเลขสิบสองนะ
อ๋อ
ว้ายพี่น้องเอ้ยจะเป็นภาพประทับใจบ่ไกลหลายดีพี่น้องพี่น้องเอ้ย
โอ้เมืองค่ายจะเป็นผาหิน้นะทุกคนเนาะ
โอ
คือว่าบ่าวไก่ได้เรียนรู้ในการเดินทางนี่เนาะบ่าวไก่เนาะ
แม่แล้วได้ได้ประสบการณ์ใหม่ๆหลายๆพี่น้องเอ้ยได้เปิดหูเปิดตาได้เห็นหลายๆจังหวัดของประเทศไทยและได้เห็นถนนหนทาง เกือบทุกเส้นทางของประเทศไทยพี่น้องเอ้ย
ถือว่าสุดยอดเหลือหลายพี่น้อง
ได้คุณภาพเบิดทุกเส้นทางเลยบ่โบแบบเพิ่นสร้างไว้อย่างดีเลย
นี่ทางลาดยางอย่างดีเลยบ่าวไก่
แต่บนภูเขานี่สามเลนเลยพี่น้องเอ้ยฝั่งละสามเลนนะพี่น้องเอ้ย
เมืองสามเลนเนาะ
อ่าอ่อนซ้อน
เออฝั่งนั้นสองเลน ฝั่งนี้สามเลนเลย
ฟังขึ้นจะร้ายกว่าฟังลง
โอ้
เห็นบ่บ่าวไก่
นี่เห็นบ่เห็นเห็นเห็นพี่น้องเอ้ยนี่พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยเออ
โธ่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 โธ
โทษโทษโทษนี่คือสัตว์ป่าเพิ่นขายสัตว์ป่าได้เห็ดเพาะกันทำไม
่
<laughs> เห็นแล้วนี่ข้างทางสามารถแวะเวียนอ่าขี่รถผ่านสามารถแวะได้เด้อผู้ใดมัก
อ๋อเป็นตาออนซอนเนาะ
มุมนี้มุมนี้
เห็ดเพาะ อ๋อ ตุ๊บาวโบเอ้ยบาวโบอยากลงไปสัมผัสเด้บาวโบเอ้ย
เดี๋ยวเห็นภูเขาเดี๋ยวเห็นถนนหนทางบ่าวไก่เบิ่งเอ้ยบ่าวไก่เอ้ย
เบิ่งเมฆหมอกบังภูเขาไหมน่าจะเป็นภูเขานั่นน่าจะเป็นของทางทางอยู่ทางประเทศลาวเนาะ
โอ้ โอ้สวยงามขนาดทุกคน
บ่แน่ใจบ่าวไก่บ่แน่ใจ
โอ้
อ่า
โอ้ยคืองามเลยอยากไปยืนตรงนั้นดิบ่โบย
มันจะมีจุดให้ชมวิวอยู่
แม่น
โอ
เด้
บ่มีบ่
มีมี
้งามขนาดมอง้
โอ
เดี๋ยวเราไปแวะวัดผาซ่อนแก้วพุ่นจะว่ากันบ่าวไก่จะ
นี้เนาะ
แม่นแล้วแม่นแล้ว
ชมวิวจุดจุดนั้นนะ สังเกตไปที่ถนนหนทางบ่าวไก่เป็นจั่งใด้
โอ แม่น
นี่คือถนนทางเลียบทางภูเขา
แต่ว่าได้มาตรฐานได้บ่โบย
สุดยอดบ่
สุดยอดหลายบ่โบยอย่างดีเลยบ่ได้มีเลยหลุมบ่อที่อ่าสามารถตัวสำสำรวจสำหยังนี่บ่ได้มีเลยพี่น้องนี่มีก็ส่วนเล็กๆน้อยๆเนาะบ่เนาะเพิ่นก็ซ่อมแบบรวดเร็วทันใจเลยเด้
พร้อมใช้งานทันทีเลยล่ะ
แม่นแล้วพี่น้องเพิ่นเพิ่นฟ้าวเฮ็ด
โอ้
ฟ้าวซ่อมเพราะว่าอ่าการสัญจรนี่สำคัญที่สุดย่านเกิดอุบัติเหตุจังซี่นะบ่โบป๋อมุมนี้บ่โบ
เป็นจั่งใด
โอ้ ยจะมาโค้งพิลึกพิลั่นเลยบ่โบโค้งไปโค้งมาคืองูคดงูเงี้ยวนี่พี่น้องเอ้ย้
นะ โอ บ่าวไก่
อ๋อ
ก็ดีใจที่บ่าวไก่มักเด้
ดีใจดีใจหลายบ่โบขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆที่บ่โบพาบ่ไกลมาเปิดหูเปิดตาในรอบนี้อีกครั้งหนึ่งเพิ่งพื้นที่ใหม่ๆภาพใหม่ๆนะบ่โบเอ้ย
เออนี่
จุดใหม่
โอ้เนาะ
นี่
ว้าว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 
ในสิ่งใดที่บ่าวบ่เคยได้เห็นเนาะก็อยากถ่ายทอดให้บ่าวไก่ได้เห็นนำเพื่อบ่าวไก่ได้ไปเล่าสู่อ้ายน้องหรือว่าลูกหลานฟังว่าครั้งหนึ่งในชีวิตได้มาถนนเส้นนี้ในเขตพื้นที่ของจังหวัดเพชรบูรณ์ว่ามันสวยงามขนาดไหนว่ามันเป็นประเทศที่อ่าน่ามาเที่ยวบ่แม่นประเทศที่น่าจะอ่ามองในเป็นลบเด้อพี่น้องเด้อ
จังหวัดเพชรบูรณ์
น่าเที่ยวมากเลยน่าเที่ยวอีหลีประเทศอ่าจังหวัดเพชรบูรณ์นี่เหมาะสำหรับแบบ
โอ้มีรถง่ายเนาะ
การผจญภัยหรือว่าการเดินเขาเที่ยวเขาปิกนิกตั้งแคมป์เนาะ
เห็นด้วยบ่าวไก่
แม่นแม่นสามารถเข้ามาเที่ยวชมได้นี่นี่มีจุดชมวิวหม่องนี้
จะมีจุดชมวิวเด้อบ่าวไก่เป็นละจุดเป็นละบ่อนจิบกาแฟชมวิวนะ
เออ โอ้
นี่ก็ถือว่านี่
ยนี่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 
สุดยอดเลยเนาะ
งามบ่งามบ่นี่คือไฮไลท์เลยแหละบ่าวไก่
ป๊า ดเจ้าพี่น้อง สะออนหลายเด้บ่บูสะออนหลายเด้โอ้ยคืองามเด้ประทับใจเด้
สะออนบ่สะออน
อิ่มหูอิ่มตายเด้บ่บูเอ้ยว้ายังมีแบบพื้นที่เขียวชอุ่มยังมีพื้นที่จังซี่อยู่เนาะประเทศไทยเนาะยังมีเนาะยังมีเนาะ
ป่าอุดมสมบูรณ์เพิ่นจะมีเขตป่าสงวนจะเป็นเขตพื้นที่ที่เพิ่นอ่า
อืม
อนุรักษ์ไว้บ่ให้ผู้คนอ่ามาทำลายเนาะพี่น้องเนาะและก็เป็นอ่าอ่าความรู้ตัวของชาวบ้านเองนะเป็นื
อ ม
อ่ามาตรฐานเลยแหละ
ให้ ให้หวงแหนเนาะป่าไม้ทรัพยากรป่าไม้
เบิ่งแต่ละโค้งบ่ไกลเบิ่งแต่ละโค้งนี่คือการปิกนิกการเดินรถของ
อ่าท่องเที่ยว
ท่องเที่ยวของนักวิ่งมอเตอร์ไซค์
อ่านักเดินทางมอเตอร์ไซค์หรือว่าอ่าอิหยังก็บ่ไกลก็บอกว่าถือการท่องเที่ยวเนาะ
แม่นอยู่บ่าวไก่แม่นอยู
อ่ืมนี่นี่นี่
ง่ายนี่ง่าย
นี่นี่นี่พี่น้องเอ้ยนี่
เก็บภาพบรรยากาศ
เพิ่นเก็บภาพบรรยากาศโอ้โหพี่น้อง
จากสถานนี่บ่ไก่นี่
แข่งรถบ่ โอ้ นี่ขึ้นเขาเลยพ่อโบ
โอ้คักขนาดเนาะขึ้นเขา
ไปอีกแล้ว
ว้
นี่เนาะ
อีกแล้ว
าวนี่พี่น้องเอ้ยนี่คือการ
หอบสาดหอบเสื่อ
หอบสาดหอบเสื้อเพื่อเป็นการปิกนิกพี่น้องเอ้ย
ท่องเที่ยวผจญภัยของมอเตอร์ไซค์ครับ
แม่นี่คืออันนี้คือการเขาเขาท่องเที่ยวเนาะในสำ
เบิ้งนี่เบาไกลสายขนาดนี้ยังมีหมอกควัน
โอ้ ยังมีหมอกพี่น้องเอ้ย
เมฆหมอกเด้
โอ้ ถามมาแต่เช้าๆเนาะ
เศร้าๆนี่บอกเลยว่าโอ้โหหมอกล้วนๆ
โอ้เป็นภาพที่สวยงามเลยนี่มีนั่นอีกอ่า ร้านกาแฟ
โอ้คักขนาดเนาะทางเส้นนี้เนาะ
อ่าจุดชมวิวเนาะว้านี่โอ้ยยังอันนี้
บ่าวไก่เบิ่งเอาเบิ่งเอาพูด อ่าแต่คือจุดชมวิวนี่บ่าวไก่
อ้าตัว นี่นี่นี่รูปปั้นเรื่องอ่าบ้านหินอ่าบ้านหินโอ้มีน้ำตกอยู่นะ
จุดชมวิวนี่
โอ
โอ้โหสุดยอดบ้อ
ว้าวนี่นี่นี่พี่น้องเอ้ย
มีรูปปั้นอีก
ถนนถนน
ถนนหนทางพี่น้องเอ้ย
เป็นจะได้บ่าวไก่เอ่ย
ว้าวตัวพี่น้องเอ้ยใช่ไหม
พอจะไปหายุกหายากินอยู่บ่
โอ้ยมันสิบ่เมารถอยู่บ่อันนี้ก่อนบ่มื้อนี้
<laughs>
มันก็จะมาโค้งไปโค้งมาไล่หูไล่ตาแล้วบ่เอ้ยบาดนี้
นี่เป็นยังไงนี่เป็นยังไงเนี่ย
ตา แนมน้ำถนนหนทางแนมน้ำโขง
ปาด
ปา
ตายตายเนาะ
อีกยี่สิบแปดกิโลเมตรถึงเขาค้อบ่าวไก่เฮ้ยนู่นวัดผาซ่อนแก้ว
ตัว โอ้ แนมเห็นไกลๆ
เห็นบ่เห็นบ่
ปาบ่คิดบ่ฝันว่าไกลจะได้เห็นนะบ่เอ้ย
อ่าเป็นอะไรบ่าวไก่เป็นอะไร
ว้าตัว แต่ว่าสวยสดงดงามเนี่ยเพิ่นสร้างได้จะได้พุ่นอยู่เทิงภูพุ่น
อยากไปบ่
อยากไปอยากไป
เดี๋ยวบ่าวสิพาไปเด้อบ่าวไก่เด้อ
โอ้ขอบคุณหลายโอ้ขอบคุณหลาย
อืมติดตามบรรยากาศนี้ก่อนไป
โอ
ว้
ตรง้สองข้างทาง
รถเนาะ
าตัวพี่น้องเอ้ย
ว่าจะเป็นเจเช่นใด
ที่มีอ่ามีห้องน้ำอยู่นี่
นี่โฟกัสไปที่ถนนเลยบ่าวไก่เป็นอะไรเป็นอะไร
เอ ออุ้ยสุดยอดอลังการงานสร้างนี่พี่น้องเอ้ยเพิ่นสร้าง
ชื่อว่าเด้อบ่าวไก่ชื่อว่าเด้อครั้งหนึงเคยได้มา
สุดยอดเลยเนาะ
เจอไว้ครับเจอไว้สิเจอไว้ที่สิเมื่อ
หลายคนก็บ่มีโอกาส หลายคนก็บ่เคยได้มาเห็นเลยบ่าวไก่เลย
แม่นสิเมื่อบอกต่อสู่ลูกหลานเฮาฟังว่าถนนหนทางของประเทศไทยนอกจากที่เจริญในกรุงเทพแล้ว ออกต่างจังหวัดก็ยังถนนหนทางก็ยังเจริญบ่แพ้ในกรุงเทพคือกันพี่น้องเอ้ยได้มาตรฐานอันเดียวกันคือกันพี่น้องเอ้ย
โอ้สุดยอดบ่สุดยอดบ
อ๋อ
่ ยอดบ่สุดยอดบ่
โอ้พี่น้องเอ้ยสุดยอดเลยเนาะพี่น้องเนาะ
มีนักสร้างภาพเพิ่นมาถ่ายภาพ
มีนักสร้างภาพมาถ่ายภาพนะพี่น้องเนาะ
เพิ่นชอบเพิ่นมักจังซี่นะบ่าวไก่
เอ อโอ
วัดผาซ่อนแก้วที่มีความโด่งดังไปไกลทั่วโลกใครๆก็อยากมา
้ ว้าวพี่น้องเอ้ย
สุดยอดเลยเนาะ
อยากไปอยากไปอยากไป
อ่าฮะเอาที่ถนนก่อนบ่าวไก่
แมนแมนแมนนี่พี่น้องเอ้ย โอ
นี่ถนนอยู่ภูเขาเลยบ่าวไก่
้ บ่น่าเชื่อเนาะเพิ่นสิสร้างได้ปานนี้ ว่าสองเลนนี่ว่าว่าไกลก็ยังว่าสุดยอดแล้วบ่ เดี๋ยวสามเลนเลยพี่น้องเอ้ย
สามเลน
ฟังนั่นอีก
ฟังนั่นอีกเป็นห้าเลนรวมกันแล้วเนาะ
อ่าสุดยอดขนาดไหนบ่าวไก่ก็เบิ่งอ้าวเดี๋ยวจะหาว่าบาวโบอวย
ห้าเลนป๊า ด แมนแมน
เดี๋ยวจะหาว่าบาวโบเอ่อว้าวเนาะคือความจริงเด้บ่าวไก่เอ้ย
อืม แม่นแล้วนี่เฮามา
ถนนหนทางที่สะดวกสบาย
เฮามาเห็นด้วยตาตา มาเห็นด้วยตัวเองเนาะสิบปากเว้าก็บ่เท่าตาเห็นพี่น้องเอ้ย ไผสิว่า
สัมผัสด้วยตัวเองเห็นด้วยตัวเอง
เออไผสิว่าเมืองไทยบ่เจริญนี่บ่ไกลเถียงหัวหัวทับดินเลยบ่ไกลเถียงเลยนะ แม่นบ่
เฮาได้มาเห็นแท้
เฮาเลยมาเห็นแท้แล้วมาสัมผัสแท้ทุกๆจังหวัด
จริง
บ่ไกลเคยไปบ่ไกลเคยผ่านบ่ได้มีแบบ ที่อ่าจังหวัดใดสิบ่มีถนนหนทางแบบดี ดีดีทุกจุด โอ้อันนี้เป็นเป็นเฮ็ดหยังอันนี้
โอ
สุดย้อดสุดยอดบ่
เนาะ
โอ้สุดยอดเลยเด้อพี่น้องเลยพูดเมฆหมอกบังภูเขา
อา
โอ้ยพี่น้องเอ้ย มีจัดมีป้ายบอกทางชัดเจนเนาะหม่องใดอ่า อ่าอันตรายเพิ่นก็ติดไว้เพิ่นสิติดไว้เป็นจุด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 เนาะพี่น้องเนาะ
เบิ่งบ่เบิ่งบ่เบิ่งบ่
ว้าวพี่น้องเอ้ยโอ
ขึ้นยังงาม้เนาะเส้นทางนี่
ย โอ้ยพี่น้องเอ้ย
<laughs>
อิ่มหูอิ่มตาแห้งโอ้ย
และคือเนาะว่าไงเนาะ
อืม
ก็คือถนนหนทางของเมืองไทยเป็นหนึ่งที่บ่าวอยากพาบ่าวไก่มาเห็นนะ
แม่นแล้วแม่นแล้วแม่นแล้ว
มาสัมผัสเนาะพี่น้องเนาะมาเห็นแล้วบ่อยากเห็นแต่เพียงผู้เดียวนั่นจะเป็นจุดชมวิวที่หลายๆคนมาจอด้แวะพักคอยเพื่อจะ
อืม โอ ต้อง หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกเนาะ
ถ่ายภาพบรรยากาศเซลฟี่ มุมนี้เห็นวัดผาซ่อนแก้วอย่างสวยงามเลยบ่าวไก่
วัดผาสองแก้วสวยงามเลยโอ
บ่าว้ไก่นู่นฟังนู่น
ปา
เห็นบ่
ตัวพี่น้องเอ้ย
น่าเห็นบ่
นี่มองเห็นแต่ไกลนี่คืออ่าคือวัดผาซ่อนแก้ว ว้าวพี่น้องเอ้ย เป็นภาพที่ประทับใจหลายพี่น้องเอ้ยเป็นภาพที่ รับตาลงไปก็ยังเห็น
นี่มีอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
โอ้ นี่ไงนี่ไง
คือความประมาทเด้อพี่น้องเด้อ
โอ
อุบัติเหตุเกิดขึ้นในตลอดเวลา
้นี่รถอ่าบรรทุกเนาะพี่น้องเนาะ อุบัติเหตุสามารถเกิดได้ทุกเวลาเลยพี่น้องเด้อ
โอ
ปา
้
ตัวน่าสิรถขึ้นเขาเนาะ
ขวางเส้นทางเลย
ปาตัวเอาขับรถไปเฮาก็ระมัดระวังนะพี่น้องเนาะนี่บ่ไกลถือโทรศัพท์ให้บ่โบเด้อบ่โบบ่ได้ถือเองเด้อเพราะบ่โบต้องขับรถพี่น้องเอ้ย
สุดยอดพี่น้องเอ๋ย
อ๋อสุดยอดเลยเนาะ
สุดยอดขนาดไหน้
โอ พี่น้องเอ้ย
อืมนี่คือภาพบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อ
ภาพบรรยากาศอยู่บนถนนหนทางอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์เนาะ
โอ้เนาะ
นี่คือภาพบรรยากาศของถนนหมายเลขสิบสองพี่น้องในเขตพื้นที่ของจังหวัดเพชรบูรณ์นะ
เขาขอตรงไป
อ๋อเดี๋ยวเราจะไปจอดลงสัมผัสบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อหลังจากที่เดินทางมาตั้งโดนมาตั้งนานแล้วพี่น้อง นี่คือภาพบรรยากาศของถนนหนทางเมืองไทย เห็นแล้วก็อยากไปเห็นแล้วก็อยากพอพี่น้องเอ๋ยเงินงอหลายถนนหนทางนี่แหละคือความสะดวกสบาย ไผๆก็สัมผัสได้ไผๆก็มาเห็นแล้วอิจฉาเมืองไทย
แม่นเลย แม่นแล้วพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย
อ๋อบางทีเราบอกไกลนี่
สถานที่สกายวอล์กอืมมีสกายวอล์กกันดิ
เป็นยังไง ฮะเดี๋ยวเราจะไปลงไปด้านล่างพี่น้อง
ไป
สกายวอล์ก
ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้บาวโบเองก็เดินทางมาชุดนี้แล้วพี่น้องหลังจากที่เดินทางในเขตพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์เนาะพี่น้องเนาะให้ท่านผู้ชมได้เห็นในเรื่องราวของถนนหนทางเนาะพี่น้องเนาะนี่คือความภาคภูมิใจในการเดินทางของบาวโบสำหรับคลิปนี้บาวโบจะลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้พี่น้องก่อนอื่นก่อนจากอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของบาวโบเนาะพี่น้องเนาะสวัสดีครับสบายดี
สบายด
บ๊ายบีาย
เอาเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องหลังจากที่ได้เบิ่งได้ชมถนนขึ้นเขาอยู่ในต่างจังหวัดของเมืองไทยทุกคนก็คือดังที่เห็นไปพร้อมกับบ่าวลุยเมื่อกี้เนาะบ่าวลุยก็โอ้ตะลึงกับความสวยสดงดงามถนนอยู่ในเมืองไทยทุกคนซึ่งว่าเป็นถนนลาดยางและก็มีหลายเลนเนาะทุกคนเนาะเบื้องทางนึงมันจะมีสามเลนแล้วก็อีกทางนึงมันจะมีอีก สองสาม เลนรวมกันก็ ห้าถึงหก เลนว่าขนาดว่าถนนขึ้นเขาอยู่ในต่างจังหวัดว่าเป็นถนนที่ว่าใหญ่ถนนลาดยางที่ว่าเรียบเนียนโอ้บ่มีทิฏฐิเลยทุกคนเป็นถนนที่สวยสดงดงามแล้วก็อยู่ในระหว่างทางก็เป็นสิ่งที่สวยสดงดงามเนาะเต็มไปด้วยภูผาป่าดงอ้อมรอบอยู่เลยทุกคนแล้วก็ยังมีน้ำหมอกอยู่ในเบื้องหน้าอีกทุกคนซึ่งว่ามันเป็นเสน่ห์แห่งการเดินทางเลยเนาะบ่าวลุยเห็นแล้วก็รู้สึกโอ้ออนซอนมีความสุขขนาดที่ว่าได้เห็นขนาดว่าบ่ได้ไปสัมผัสตัวจริงเลยเนาะถ้าว่าได้ไปอยู่บรรยากาศตัวจริงว่ามันจะมีความรู้สึกส่ำใดเนาะก็บ่ต่างจากบ่าวโบ้แล้วก็บ่าวไก่ที่ว่าเพิ่นแสดงความรู้สึกต่อการได้เห็นถนนดังกล่าวแหละมันก็เป็นอันใดที่ ตื่นหูตื่นตาแล้วก็สิ่งที่บ่เคยเห็นมาก่อนเนาะทุกคนเนาะซึ่งว่าถนนขึ้นเขาดังกล่าวก็แม่นอยู่ในจังหวัดเพชรบูรณ์ทุกคนที่บ่าวไก่และก็บ่าวโบ้ได้นำเสนอไปเมื่อกี้เนาะและก็อีกสิ่งหนึ่งเนาะที่บ่าวลุยได้เห็นก็คืออยู่ในระหว่างกลางของถนนเนาะเพิ่นเฮ็ดเป็นคันคูด้วยซีเมนต์บ่หรือว่าด้วยปูนอะไรทุกคนใหญ่เนาะเป็นคูไปเลยแล้วก็เฮ็ดให้สะดวกสบายแล้วก็ป้องกันอุบัติเหตุถือว่าได้ดีสมควรเนาะการรถรางพาหนะก็อู้หลายทุกคนเนาะเที่ยวไปมาบ่ขาดสายเลยเนาะถือว่าการสัญจรนี้ถือว่าสะดวกสบายแล้วก็การนำใช้ถนนหนทางถือว่าโอ้หลายเนาะและก็เราก็ได้รู้ความรู้สึกของบ่าวโบ้และก็บ่าวไก่เนาะที่เพิ่นได้ไปสัมผัสตัวจริงของถนนขึ้นเขาอยู่ในเมืองไทยทุกคนก็คือดังที่เราได้ยินบ่าวโบ้กับบ่าวไก่ได้แสดงความรู้สึกออกมาให้เราเห็นอะไรทุกคนมันก็คือความจริงเนาะกับสิ่งที่เห็นมันเป็นอันนั้นแท้ทุกคนเราบ่ได้อวยหรือว่าบ่ได้ยองอีหยังทั้งหมดทุกคนทุกสิ่งทุกอย่างที่เว้าออกมามันคือความจริงกับสิ่งที่เห็นนะทุกคนเนาะทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวดีๆที่บุลุยได้นำเอามาฝากมาตอนพ่อแม่พี่น้องอยู่ในวิดีโอนี้เด้อขอขอบใจพี่ๆน้องๆที่เข้ามารับชมคลิปของบ่าวลุยแต่ต้นจนจบเนาะสำหรับมื้อนี้บ่าวลุยก็จะขออำลาพระจากกันเพียงเท่านี้แหละเนาะสุดท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีบ๊ายบาย